สวัสดีครับผมพบกันเหมือนเดิมนะครับ FC ทุกท่าน วันนี้มาอยู่ที่บ้านแสงสว่าง ตำบลเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาขุดเจาะบ่อบาดาลพร้อมกับติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับผมสำหรับบ่อนี้ ร้านของเราเป็นคนมาเจาะนะครับ เป็นสเปคบ่อ6คูณ4นะครับ ทาง FC ก็ไว้ใจนะครับทีมงานของเรานะครับผม FC อยู่ต่างประเทศนะครับ มาเจาะสั่งให้มาเจาะให้ ทางคุณพ่อนะครับที่อยู่บ้านนะครับเราก็มา เจาะให้ติดตั้งให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมชุดนี้เป็นชุด750 วัตต์ 3 แผงนะครับเป็นแผง mono half cell ขนาด 410 วัตต์ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมส่งงานพาพี่น้อง FC มารับชมนะครับน้ำบาดาลใสๆเลยนะครับผมบ่อนี้ ตอนนี้ช่วงแดดดีๆนะครับเราก็เปิดใช้งานนะครับเปิดรองน้ำ test น้ำนะครับก่อนหน้านี้ก็ เปิด เป็นชั่วโมงนะครับผมน้ำก็ไม่ขาดนะครับน้ำดีนะครับนี่ครับน้ำไหลเป็นทางเลย ตอนนี้กำลังไหลไปใส่ป่ามันเพื่อนบ้านนะครับผม <laughs> นี่ครับสำหรับบ่อนี้นะครับผมความลึกที่เราเจาะไปทั้งหมดอยู่ที่80 เมตรนะครับผม บ่อ6คูณ4นะครับผมลงท่อกันพังกันทรุดให้เรียบร้อยนะครับความหนาของท่อก็ แบบมาตรฐานเลยนะครับ 8.5 นะครับผม สำหรับตัวบ่อบาดาลนะครับ น้ำใสๆนะครับผม นี่ครับเป็นปั๊มสเปค ตัวผอมนะครับผม750 วัตต์ ตัวสเปค 7Q นะครับผม ตอนนี้ก็เปิดใช้งานนะครับ แล้วก็แผงนะครับ โครงสร้างนะครับแบบนี้เลยนะครับ ครบจบที่เดียวนะครับโดยทีมงาน Not Solar Cell นะครับผมหากท่านผู้ชม ไม่รู้จักช่างเจาะบ่อบาดาลนะครับผมไม่รู้จักช่างโซล่าเซลล์นะครับอยาก จ้างนะครับ ด้วยหน่วยงานเดียวนะครับอยากจะจบที่เดียวนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับผม เวลา มันมีปัญหานะครับจะได้ตามช่างคนเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องโทษกันไปกันมานะครับบางที่ เราไปติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับเราไม่รู้ว่าน้ำบ่อบาดาลของลูกค้า เยอะแค่ไหนนะครับเขามาเจาะไว้มีน้ำหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับผมบางทีเลือกปั๊มไปมันก็ไม่ match กัน กับตัวบ่อบาดาลนะครับแต่ถ้าเราเป็นคนเจาะเองนะครับติดตั้งเองนะครับเราจะรู้ได้ว่าบ่อนี้น้ำมีปริมาณเท่าไหร่นะครับ มีเยอะหรือว่ามีน้อยนะครับเราจะได้เลือกสเปคปั๊ม ที่ถูกต้องนะครับผม อย่างบ่อนี้ก็ ไม่น้อยนะครับแล้วก็ไม่เยอะนะครับก็พอใช้นะครับผมเป็นน้ำใช้ในครัวเรือนนะครับกำลังพอดีกับตัวปั๊มนะครับผม1แรง3แผง เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นโซนน้ำน้อยนะครับหาน้ำยากนะครับเป็นเนินสูงนะครับผม ค่อนข้าง หาน้ำลำบากนะครับไม่มีใครเจาะบริเวณนี้นะครับผม นี่ครับก็ดูใช้งานนะครับยังไงก็ไม่ขาดไม่หมดแน่นอนนะครับ เป็นท่อออกนิ้วครึ่งนะครับผมเปิดใช้ตลอดได้เลยนะครับ ถ้ามันมีปัญหาจุดใดจุดหนึ่งนะครับก็โทรหาน็อตบ้านนานะครับจบ ที่เดียวนะครับแล้วก็จุดเดียว เวลามาก็จะได้ service ได้ง่ายนะครับเพราะว่าเป็นบ่อของเรานะครับ ก็โอเคนะครับการใช้งานนะครับสำหรับตัวปั๊มน้ำนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ แค่เบรกเกอร์ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีระบบ surge กันฟ้าผ่าแท่นกาวนะครับ ลงดินให้เรียบร้อยนะครับ ผม นี่ครับการใช้งานก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่า คนแก่อยู่บ้านหรือว่า ผู้หญิงนะครับจะใช้งานไม่เป็นนะครับ ใช้งานง่าย ๆ แล้วก็ตอน กลางวันแบบนี้นะครับ ปั๊มก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัติ ถ้าเรามีสระเก็บน้ำหรือว่ามีแท้งเก็บนะครับ ก็จะดีนะครับ ผมมันก็จะไหลทั้งวันนะครับ ถ้าเป็นระบบแท้งขึ้นแท้งนะครับ เราก็ติดระบบลูกลอยให้ลูกค้านะครับ แต่ถ้าเกิดปล่อยเติมสระนะครับ เราก็เปิดได้ทั้งวันเลยในตอนช่วงที่มีแดดนะครับ ตอนช่วงเย็นนะครับเขาก็จะหยุดการทำงานด้วยตัวเขาเองนะครับ มีระบบตัดน้ำนะครับ เวลาน้ำขาดปั๊มก็ไม่พังนะครับ ตัดด้วยความร้อนนะครับ ผมไม่มีน้ำมาสัมผัสตัวปั๊มปั๊มก็ร้อนแล้วก็ตัดนะครับ แล้วตอนที่น้ำเติมก็จะทำงานมาใหม่นะครับ ผมไม่เหมือนกับปั๊มไฟฟ้า ตอนเช้านะครับไหลเองนะครับ ไม่ต้องมาปิดมาเปิดลำบากนะครับ ผมเป็นระบบออโต้นะครับ นี่ครับพื้นที่ทำการ เกษตรนะครับ ผมเล็กน้อย แล้วก็ บ้านที่กำลังจะสร้างนะครับ ผมในอนาคตก็คือตรงนี้นะครับ ผม ตรงนี้เขาพูนที่ไว้นะครับ เป็น กำแพงกั้นดินนะครับ นี่ครับ ด้านบน จะปลูกบ้าน ก็คงจะใช้น้ำบ่อนี้นะครับ เพราะว่าประปาไม่ผ่านทางนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ผมวันนี้พาพี่น้องมารับชมโดยประมาณนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0802794699 ร้านนอตโซล่าเซลล์นะครับ หลังการขายนะครับ เหมือนเดิมรับประกัน 2 ปีเต็มนะครับ ทุกกรณีนะครับ ผมถ้าเป็นชุดติดตั้งนะครับ อยากจบอยาก ใช้บริการที่เดียวนะครับ ก็ปรึกษาได้นะครับ ผมสำหรับวันนี้คลิปนี้ ขอตัวลาพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ